เปิดรายการก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ดาวค่ะ วันนี้ดาวอยู่กับครูยุนะคะ ก็วันนี้เนาะรายการยุคทองของการเลี้ยงไหมนะคะ ก็ออกมานอกสถานที่นะคะ วันนี้เป็นโรงเลี้ยงไหมนะคะ ที่นิคมเนาะเราเรียกว่าโครงการโมเดลเถ้าแก่อ่าฮะ
แก่โครงการ 2ค่ะ
เขาเป็นโครงการโมเดลเถ้าแก่โครงการ2นะคะ วันนี้เราจะพามาชมเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเลี้ยงไหมนะคะ เมื่อปกติเนี่ยก็คือส่งเสริมอ่ะก็จะไปบอกเกษตรกร เลี้ยงแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะทำไมไม่ทำแบบนี้นะ วันนี้ ส่งเสริมเขามาเลี้ยงเอง
ด้วยตัวเอง
แล้วเราก็มีคำถามจากเราเองนะคะ <laughs> ว่าทำไมถึงมีโครงการอบรมนี้ขึ้นมาคะพี่ยุ
ก็เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมนะคะต้องมีการอบรมทักษะเพิ่มความรู้เทคนิคการเลี้ยงไหมนะคะ ทุกปีนะคะก็อันนี้เป็นรุ่นที่2นะคะรุ่นแรกเราจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเราเนี่ยไปอบรมอีกจุดหนึ่ง
ค่ะพี่ยุ
นะคะที่ได้เทคนิคการปรับสภาพการสเปรย์หมอนช่วงนั้นเป็นช่วง เดือนเมษา ร้อนมากเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เรามาอบรมเดือนพฤษภามัน
ค่ะ ก็ร้อนเหมือนกัน
ร้อนเหมือนกันนะคะแต่ว่า
<laughs> ไม่มีเดือนไหนไม่ร้อนเลยอ่าฮะค่ะ
ไม่ร้อนเลยนะแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะคุณดาวแต่ว่า วันนี้ร้อนมากเลย
ใช่เนี่ยดูเหงื่อได้นะคะทุกคนเหงื่อดาวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ ที่มีการอบรมเพราะว่ามีเทคนิคใหม่ๆแล้วก็มีเทคนิคเรื่องการปรับสภาพเนาะมาเล่าให้เกษตรกรฟังนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ในโรงเลี้ยงเนี่ยค่ะครูยุเป็นไหมวัยอะไรคะ
วันนี้เป็นไหมวัย5นะคะ
อ่าฮะ
ชั้นบนนี้เป็นไหมรุ่น1 นะคะเพิ่งกินเมื่อเช้านี้ตื่นวัย 5วันแรกนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ชั้นล่างจะเป็นไหมเดอะ
ไหมเดอะคืออะไรเดี๋ยวครูยุจะเล่าให้ฟังนะคะ
ใช่ค่ะไหมเดอะนี้ก็คือวันนี้วันที่2
อ้าวครูยุ
ค่ะ
อันนี้เพิ่งตื่นไหมหนึ่งอันนี้
เป็นไหม1 ใช่อ่ะ อันนี้เป็นไหมเดอะ
ไหมเดอะวันที่สองใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องฟังนะคะว่าจะจัดการยังไงนะคะทุกคนฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้างั้นอยากให้ครูยุเล่าให้ฟังหน่อยว่าในห้องอบรมเนี้ย เจ้าหน้าที่ส่งเสริมต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อ
อ่ะ
อันดับแรกเลยนะคะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเนี่ยพอเข้ามาในโรงเลี้ยงเสร็จปุ๊บนะคะคุณต้องตรวจดูไหมนะคะของตัวเองที่เลี้ยงนะคะว่า
ฮะ
ก่อนที่จะเลี้ยงนะคะทุกเวลาเนี่ยต้องเดินตรวจไหมตัวเล็กตัวน้อยตัวไม่สม่ำเสมอ นะคะก็เก็บไอ้ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยนะคะ กำจัดเลยค่ะคุณดาว
กำจัดยังไงคะพี่ยุ
กำจัดก็คือเก็บใส่ขวดคลอรีนฆ่าเชื้อเลยค่ะ
คือทิ้ง
ใช่ค่ะ
โละทิ้งว่ากันเถอะ
โละทิ้งเลยค่ะ
อ่าฮะ
เพื่อป้องกันการเกิดโรคระบาด
อย่าไปเสียดายมัน
นะคะ ใช่ค่ะค่ะ
อ่าฮะค่ะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นล่ะคะพี่ยุ
ก็หลังจากนั้นก็คือพอเขาตรวจเช็คเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะ เลี้ยงไหม
อืม
นะคะ การเลี้ยงไหมเนี่ยนะคะก็เช้ามาเขาก็จะดูอุณหภูมิความชื้นก่อน
อ่า
หลังจากเก็บตัวแล้วนะคะแล้วก็พอดูอุณหภูมิความชื้นเสร็จเขาก็จะดูว่า จะ เลี้ยงกี่กิโล นะอย่างเช่นเนี่ยเราก็จะมีตารางนะคะ ตอนนี้เป็นไหมวัย5นะคะกินได้วันที่2วันนี้วันที่7นะคะเขาก็จะดูว่าเช้ามาจะทำอะไรนะคะเลี้ยงเท่าไหร่นะคะเลี้ยงกี่กิโล นะคะพอเลี้ยงเสร็จเขาก็จะต้องมาเช็คอุณหภูมิความชื้นว่าอุณหภูมิความชื้นนะคะ เหมาะสมกับที่ไหมต้องการไหมค่ะ
อ้าว เกษตรกรอาจจะมีคำถามทำไมครูต้องดูตารางเลี้ยงไหมอีกล่ะ
ทั้งที่เป็นครูใช่ไหมคะ
ทั้งที่เป็นครูส่งเสริมอ่ะฮะ
คือทำไมถึงต้องเช็คกับตารางเพื่อเราจะเทียบกันว่า ตารางนะคะที่เรากำหนดมานะคะกับที่เราเลี้ยงจริงเนี่ยนะคะหม่อนมันพอดีกันไหม ใช่ไหมคะ
ค่ะพี่ยุ
บางครั้งเนี่ยนะคะเราให้ปริมาณการเลี้ยงเนี่ยนะคะตามที่เรากำหนดบางครั้งไหมกินไม่หมดรุ่นถัดมา มื้อถัดมาเราต้องลดปริมาณลงเพราะบางทีเนี่ยหม่อนเราใบใหญ่ถูกไหมคะกิ่งมันเล็กมันก็เลยทำให้ไม่เปลือง
อ่าฮะค่ะ
ค่ะ แต่บางครั้งเนี่ยก็คือพอเราให้ไปเนี่ยตามปริมาณที่เรากำหนด มันเยอะเกินไป
อ่า
เราก็ลดหม่อนลงมา
อ่าฮะ
บางครั้งไม่พอเราก็เพิ่มปริมาณการให้หม่อนใช่ค่ะ
เออ อ่าฮะค่ะก็หมายความว่าการที่เรามีตารางเลี้ยงไหมเนี่ยก็เหมือนเรามีตำราเนาะมีตำราหนังสือเพราะว่าบางทีเราก็ลืม
ค่ะ ถูก ใช่ค่ะ
บางทีเราก็เอ้ยเราต้องเลี้ยงกี่กิโลขยายกี่กิโลเนื่องจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมหรือเกษตรกรบางคนอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็ทำหลายอย่าง
ถูกต้องค่ะ
บางทีเดี๋ยวจะลืมเนาะแต่ถ้าการที่เราใช้อันเนี้ยเป็นตัวที่ช่วยเราในการทำงานมันก็จะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นเนาะครูอ่าฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ถูกค่ะ ตรงนี้ที่พิเศษนะคะสำหรับเกษตรกรรายใหม่นะคะทุกคนอยากให้ใช้แผ่นนี้นะคะก็เราจะเห็นได้ว่าเราจะเขียนว่าไหมแต่ละวัยนะคะอย่างอันนี้ก็คือรุ่นฟักวันที่21นะคะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อ่า ค่ะ ค่ะ
21 เมษายนนะคะรับไหมเข้าบ้านวันที่28เราก็จะเขียนเลยนะคะอันนี้เป็นกระดาษกาวนะคุณดาว
อ่า อ๋อ
แล้วก็มาแปะทับเลยค่ะ
ก็คือเลี้ยงรุ่นใหม่ก็เอา
ใช่ ออก
เอาอันใหม่มาแปะแล้วก็ใส่วันที่ใหม่
ใช่มาแปะ ใช่อ่ะขึ้นอยู่กับว่าเกษตรกรรับไหมไว้อ่อนวันไหน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเขียนเลยนะคะ28 29 30นะคะวันที่1
อ่า
2 3 4 5 6 7วันนี้วันที่ 7 ใช่ค่ะ
วันนี้คือวันที่7นะคะทุกคน อ่าฮะ
วันที่7ก็คือไหมไว้5วันที่ 2
ขยายพื้นที่กี่ตารางเมตร
ใช่ ใช่
ตอนเช้าทำอะไร
ใช่ค่ะ
เนาะ ก็จะมีหมดเลยและสิ่งสำคัญคือตรงนี้ใช่ไหมครูยุ
ถูกต้องค่ะ
ว่าไหมวัยห้าเนี่ยเขาต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ต้องปรับความชื้นเป็นเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าฮะค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ ตอนนี้เราดูอุณหภูมิกันดีไหมคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้นะคะ ความชื้น
โอ้ความชื้นได้เลยแต่อุณหภูมิ
76 สูงนะคะสูง อุณหภูมิ32
ก็สูงเช่นเดียวกัน
สูงเช่นเดียวกันนะคะ
ถ้าสมมติเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเจอแบบนี้แล้วเนี่ย สมมติเกษตรกรเนี่ยอาจเจอแบบนี้ครู
ค่ะ
ความชื้นสูงมาก
ค่ะ
อุณหภูมิไม่ได้พออุณหภูมิก็สูง
ค่ะ
ถ้าเป็นครูหรือเป็นองค์ความรู้เนี่ยเราจะต้องแนะนำให้เกษตรกรทำอะไรเพราะในนี้ก็บอกว่าให้ปรับสภาพอย่างนู้นอย่างนี้เราต้องปรับยังไงครับ
อืม ถ้า อ่า ใช่ ถ้าเราเจอสภาพอย่างนี้นะคะ เกษตรกรจะที่นี่นะคะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมจะไม่พาคลุมผ้าเปียก ทีนี้ความชื้นก็จะยิ่งสูง
อ่าฮะค่ะ
เพราะไหมวัย5เนี่ยเราไม่ต้องการความชื้นสูงมาก
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนวัย3วัย4 นะคะเขาก็จะใช้วิธีสเปรย์หมอก
ค่ะ สเปรย์หมอกนี่ถ้าเห็นสาย
สเปรย์หมอก นะคะ มีสเปรย์หมอก
ข้างบนเป็นสเปรย์หมอกนะคะเป็น
ด้านนอกนะคะด้านนอกนะคะด้านนอก
มีด้าน อ๋อเราจะเห็นน้ำอยู่นั่นเขาเปิดอยู่แต่เกษตรกรอาจจะเห็นยากหน่อยเนาะอ่าฮะ
ใช่ค่ะเห็นไหมคะ <laughs> ค่ะมีสเปรย์หมอกด้านนอกนะคะแล้วก็มีพัดลม
พัดลมนี่ที่
มีพัดลมเพื่อเป่า
มีเสียง รบกวน
ระบายอากาศ
อ่าฮะ
นะคะไล่ความชื้นด้วยค่ะคุณดาว
อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะเพราะตอนนี้ความชื้นสูงแล้วครูแต่อุณหภูมิไม่ได้อ่าฮะ
ไล่ ถูกค่ะใช่ อุณหภูมิไม่ได้นะคะค่ะ
ค่ะ อ่าฮะนอกจาก
แต่โทษนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอุณหภูมิต่ำความชื้นต่ำเขาก็จะเอาผ้าปรับสภาพเนี่ยลง แล้วก็สเปรย์น้ำข้างบน
อ่าฮะเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยมันลดลง
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
อ่าฮะ
อันนี้เจ้าหน้าที่เราลองเอาลงให้ดูหน่อยได้ไหมคะ สมมุติว่าอุณหภูมิ
คุณต้อคะเชิญค่ะ
อ่า
เราจ้างเจ้าหน้าที่มานะคะวันนี้ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เรา
เขาก็จะเอาอันนี้ลงนะคะ กด อันนี้ถ้ากรณีที่ความชื้นต่ำนะคะแล้วก็อุณหภูมิ สูงนะคะเขาก็จะเอาลงค่ะเอาผ้าลงค่ะ
นี่กรณีที่ ความชื้น ก็ไม่ได้อุณหภูมิก็ไม่ได้ก็จะมีการปลดเอา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผ้าคลุมเนี้ยลงเป็นการปรับสภาพ
ใช่แล้วก็สเปรย์น้ำบนผ้า
อ๋อค่ะ
นะคะค่ะ แต่ตอนนี้เราไม่สเปรย์เนื่องจากความชื้นสูงมาก
ความชื้นสูงมาก
แล้วเป็นไหมไว้ห้า
อ่าฮะ
แต่เราใช้วิธีสเปรย์หมอกด้านนอกด้านในแล้วก็
ค่ะ
ตรงที่เก็บหม่อน
แล้วก็เปิดเพิ่มน้องเล็กนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องไนท์จ้าดูนี่คือวิธีเก็บหมอนครูยุคะ อันเนี้ยวิธีการเก็บหมอน เก็บยังไงให้แบบเขาสดชื่นดูสิเขายังสดชื่น
ใช่ คือ อันนี้ก็คือเราวิธีการเก็บรักษาใบหม่อนให้สดนะคะ
สดใสอยู่ ค่ะ
หลังจากที่ตัดหม่อนมาแล้วเนี่ยเขาจะมีเชือกสองปม
เชือกสองโป๊ก
ปมแรกจะมัดด้านในพอรับหม่อนมาแล้วเนี่ยจะขยายออกเป็นปมที่สอง
อ่าฮะค่ะ
เพื่อให้หม่อนเนี่ยไม่แน่นเกินไป
แล้วก็ให้เขาไม่ตายนึ่ง
ถูกต้องค่ะค่ะคุณดาวสังเกตดูไม่มีกลิ่นเลยนะ
อ่าฮะ ใช่ไม่มีกลิ่นแล้วก็เย็นมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เย็นแบบเย็น
เย็นแล้วก็ไม่ร้อนค่ะ
แล้วก็ ใบยังสดชื่นอยู่เลยค่ะทุกคนดู
ค่ะ
นี่ค่ะน้องไนท์ นี่ทุกคนเขียว สวยงามมากใบหม่อน เพราะว่าพี่เหมือนกับเราเปิดเนาะสเปรย์หมอกแล้วก็มีคลุมผ้าเปียกเนาะพี่ยุเพื่อให้ใบหม่อนเขาแบบอยู่ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เราจะไม่ใช้ผ้าเนี่ยคลุมบนยอดนะคะ
ก็คือ หนูเคยเห็นมีการคลุมบนยอดแล้วทำไมครั้งนี้เราถึงไม่คลุมบนยอดคะ
ใช่ ก็คือหม่อนมันจะคายน้ำเวลาหม่อนเขาคายน้ำเนี่ยมันจะทำให้เกิดความร้อน
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่คลุมผ้าแล้วมีการสเปรย์หมอกเนี่ยมันจะทำให้ไอความร้อนมันออก
อือฮึ อ๋อ
ค่ะจะทำให้หม่อนเราสดแล้วก็ไม่ตายนึ่งค่ะ
อ่าฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่
ใช่ค่ะ
ใช้ในการเลี้ยงครั้งนี้
ใช่ คุณดาวดูอุณหภูมิ นอกผ้านิดนึงนะคะ
โอ้โห
นี่
เมื่อกี้ที่อยู่ในกองไหม
ค่ะ
32ป่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือข้างนอกจะเป็น 34แล้วก็ความชื้นก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ ความชื้นไม่ได้นะคะดูอันนี้นะคะ
นี่อันนี้ความชื้น 75อุณหภูมิ32
เห็นไหมคะ ค่ะใกล้เคียง
ก็แสดงว่า ไหมยังแบบอยู่ได้สบาย
ใช่ อยู่ได้ค่ะค่ะ
ความชื้นได้นะคะพอหลังจากดูละดูตารางการเลี้ยงและปรับสภาพละหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทำอะไรต่อคะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็พอเลี้ยงเสร็จใช่ไหมคะ
อือฮึ
พอเลี้ยงเสร็จตรวจดูอุณหภูมิเสร็จแล้วก็คือตรวจดูความเรียบร้อย
อะไรบ้าง
นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะชั่งหม่อนก็ตามนะคะเพราะว่าเราก็จะมาดูว่าเฮ้ยตรงไหนที่เราเลี้ยงบางตรงไหนที่เราเลี้ยงหนา
ค่ะ ค่ะพี่ค่ะ
นะคะเขาก็จะมาดูแล้วเขาก็จะมาเสริมหม่อนค่ะค่ะ
อ่าฮะ ก็หมายถึงว่าเรามาต่อกันเมื่อสักครู่เนาะ
ค่ะ
เรามีการเช็คอุณหภูมิเรียบร้อยเนาะมีการเลี้ยงละก่อนกลับก็มีการเช็คอีกครั้งหนึ่ง แล้วหลังจากนี้ล่ะคะพี่ยุเราต้องทำอะไรอีก
ก็อันนี้ก็คือสำหรับวันนี้นะคะจะรอเลี้ยงมื้อเย็น
อ่าฮะ
สำหรับไหมรุ่นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะไหมเดอะก็เลี้ยงเย็นเช่นกันค่ะ
ทุกคนอาจจะได้ยินว่าไหมเดอะคืออะไรนะคะ พี่ยุค่ะ <laughs> ไหมเดอะมันคืออะไรหนูก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันนี่แหละ
ไหมเดอะนี่ก็คือเกษตรกรที่รับไหมจากบริษัทไปนะ
ก็คือเรารับนอนสอง
รับไปอ่อนใช่
แล้วก็จะมาตื่นเป็นไหมใบสามให้เราค่ะอ่าฮะ
ใช่ค่ะขณะที่รับไปเนี่ยเกษตรกรจะต้องเช็คดูนะคะว่าในห่อไหมเนี่ย
ค่ะ อืม
สีน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่ไหมไม่นอนหรือไหมตื่น
อ่า
นะคะ
อ่าฮะ
บางรายเนี่ยจะพบว่าไหมไม่นอนก็จะมีการคัดแยกตัวไม่นอนก่อนที่จะสวลี
ค่ะพี่ยุ อ่าฮะค่ะสตรอเบอรี่คือ
นะคะ แต่ว่า สวลีก็คือขยายออกจากกระดาษ
<laughs> กระจายนะคะทุกคน
กระจายตัวเขาเรียกขยายพื้นที่นะออกจากกระดาษ
<laughs> กระจายตัว <laughs> ค่ะอ่าฮะพี่ยุ
แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ย ไหมนอนดีนะคะก็คัดแยกออกมาก็จะมีตัวตื่นประมาณ
อ่า ค่ะ อืม
5% 10%
อ่าฮะ
นะคะเราเรียกว่าไหมเดอะ
อ๋อ ไอตัวเนี้ยคือ
ใช่ค่ะ
มันตื่นก่อนเพื่อน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเลยมีการคัดแยก
คัดแยกออกค่ะ
อ่าฮะเพื่ออะไรคะพี่ยุ
ถ้าเกิดว่าเรารอนะคะจะทำให้ไอ้รุ่นน้องเนี่ยนะคะรุ่นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รอนานรอเป็นวัน
อ๋อหมายถึงไอเดอะเนี่ยมันจะหิว
ก็จะทำให้เขาหิวเกินไป ใช่ใช่
แล้วก็จะทำให้อ่อนแอ
ใช่
แล้วก็อาจจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรก่อเกิดเชื้อโรคได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็จะทำให้ตอนที่ไหมสุกเนี่ย
อ่าฮะ อืม
ก็จะทำให้ไหมสุกไม่สม่ำเสมอ
อ่าโอเค
ค่ะ แล้วก็การคัดแยกไหมเดอะออกมาเนี่ยมันก็จะมีตัว
ค่ะ
ไม่นอนติดมาบางส่วน
อ่านี่นี่นี่
เห็นไหมคุณดาวจะเห็นกองเล็กๆใช่ไหมคะ
ส่งเสริมมีแบบว่าเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
มีการแยกหลายๆกองด้วยนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบเราก็เลี้ยง
อันนี้กำลังนอน
ได้ยังไงก็เลี้ยงอย่างนั้นอ่าฮะ
จะกินวันพรุ่งนี้เช้า
อันนี้คือล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบน้องน้อยอ่าฮะ
ใช่ ค่ะอันนี้ก็คือที่เราคัดแยกมาจากไหมเดอะแล้วเราก็มาคัดแยกอีกรอบนึง
ค่ะ อ่าฮะแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่ยุมันก็จะมีคำถามเนาะจากเกษตรกรรายใหม่นะคะ
ค่ะ
การที่เราแยกแบบเนี้ยแล้วเวลามาเขาเป็นรังอะค่ะเวลาเอาไปขายเนี่ยอ้าวแล้วแบบนี้จะเป็นรังอะไรแบบนี้จะเป็นรังอะไรแล้วควรจะเหมือนกับตอนที่แกะรังเงี้ยค่ะควรจะแยกเพื่อเอาไปแบบเหมือนกับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แยกขายไหมอ๋อค่ะ
ให้ ใช่ค่ะพี่ยุอะฮะ
ก็คือเวลาเรามีไหมรุ่นน้องนะคะเราพยายามจะเลี้ยงไหมรุ่นน้องก่อน
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
ค่ะ รุ่นพี่ก็คือเดอะให้กินที่หลังนะคะไอเดอะให้กินที่หลังเลยนะคะ
ไอเดอะไอเดอะกินทีหลังอ่าฮะค่ะ
ให้กินให้รุ่นน้องกินก่อน
อืม
ค่ะแล้วก็เวลาสุกเนี่ยจะสุกใกล้เคียงกัน
ค่ะ
อาจจะห่างกันแค่2 มื้อ
อ่าฮะค่ะ
หรือห่างกัน1 มื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าโอเคเข้าใจแล้วเวลาที่เป็นรังล่ะต้องทำยังไง
ค่ะ เวลาเป็นรังเราก็ ถ้าเกิดว่าเป็นดักแด้นะคะเราสามารถรวมกันได้เลยแต่ว่าคัดรังเล็กออก
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
รังเสียออก
ก็คือ ตอนที่แกะรัง
ค่ะ
รุ่นเดอะกับรุ่นปกติเราเรียกว่ารุ่นปกติแล้วกันก็รวมกันได้รังรวมกันได้แต่
ค่ะ ใช่ค่ะรุ่นหนึ่งรวมกันได้เลยถูกต้อง
ไอที่แยกออกมารุ่นแบบล่าสุดรุ่นเล็กก็ให้แยกอีกหนึ่งถุง
ค่ะ ค่ะ ให้แยกใช่ค่ะใช่
อ่าฮะโอเคค่ะก็ยังเป็นรังดีอยู่นั่นแหละอ่าฮะแต่ว่าอยากให้แยกนิดนึง
ก็เป็นรังดีใช่ค่ะ ให้แยกนิดนึงค่ะ
ค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเอาไปปนกันสมมติปนกัน
สมมุติปนกันใช่ไหมคะ
แล้วโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะพระเจ้าลงโทษเนาะ
อ่า อ่า
<laughs> ดันไปสุ่มไปอยู่ใน
สุ่มเจอ ลังเล็ก
ลังเล็ก
ในถุงลังดี
แล้วกลายมาเป็นตัวแทนหมู่บ้านในการปาดลังเพื่อซื้อ
ถูกต้อง ใช่ ค่ะ
จบเลย
จบเลยค่ะจะทำให้เปอร์เซ็นต์เปลือกลังนี่เราต่ำเลยถูกค่ะ
แทนที่ เราแบบทำมาดีๆก็จะกลายเป็นต่ำเพราะฉะนั้นแยกดีกว่า
ใช่ แยกดีกว่านะคะ
โอเค
ให้แยกไปแล้วก็บอกแผนกรับซื้อเราว่า
ค่ะ อืม
เป็นลังดี
อืมโอเคค่ะอ่ะอันนี้เราก็รู้จักละไหมเดอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไหมเดอะไหมหนึ่ง
รู้จักขั้นตอนการทำงานของส่งของการเลี้ยงไหมละอ่ะฮะ
ค่ะ ของการเลี้ยงไหมค่ะค่ะ
แล้วมีอะไรใหม่ๆที่อยากจะเล่าให้เกษตรกรแบบเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆไหมที่เราแบบทำการอบรมเนี่ยอ่ะ
เป็นน้ำจิ้มเล็กๆใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะฮะ
คือเกษตรกรส่วนใหญ่นะคะ
ค่ะ
จะกลัวในเรื่องของ หม่อนเปียก
อืมใช่ใช่
คุณดาว หม่อนเปียกอะไรเนี่ยใช่
ก็ครูบอกอยู่ว่าอย่าเอาหมอนเปียกเลี้ยงไหมอ่ะ
ใช่ ที่เราบอกว่าไม่ให้เอาหม่อนเปียกเลี้ยงไหมหมายถึงว่าช่วงฝนตกชุก
โอ้ที่มันแบบโห
ฝนตกทั้งวันอะไรเนี่ย
อ่ะน้ำเยอะอ่าฮะค่ะ
น้ำเยอะใช่ไหม ความชื้นรอบนอกก็สูง
ค่ะพี่ยุ
ความชื้นในชั้นเลี้ยงเราก็สูง
อ่าฮะ
แล้วก็หม่อนเปียกอันนี้อันตรายค่ะคุณดาว
ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงร้อนชื้น
ร้อนชื้นอ่า
ร้อนชื้นนะคะ
ค่ะ
เราสามารถปรับสภาพได้เลย
ค่ะ
นะตามที่ไหมต้องการ
ก็คือสามารถแบบมีที่เนี่ยอย่างเนี้ยมีการสเปรย์แล้วหมอนเปียกแน่นอนที่จะเอามาเลี้ยงแต่แบบเนี้ยคือ
มีสเปร ย์ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ใช่
ไม่ได้แบบโชกน้ำฝนมาแบบขนาดนั้นอ่ะฮะก็สามารถเอามาเลี้ยงได้
ไม่โชคน้ำฝนค่ะใช่ใช่ เอามาเลี้ยงได้
อ่ะฮะ
ก็คือหมาดๆเนี่ยเอาสามารถเอามาเลี้ยงใหม่ได้เลยค่ะพอเราวางไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแห้ง
อือฮึ อืม เพราะว่ามันแห้งเนาะอ่ะฮะแบบอากาศมันร้อนมันก็จะแห้งเร็วมันไม่เหมือนหน้าฝน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ถูกค่ะ
ที่มันเปียกแล้วเปียกเลย <laughs> มันก็จะอยู่อย่างนั้น
ถูกค่ะ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเกษตรกรไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับเลี้ยงไหมใน
โอเค อือฮึ พี่ยุอ่ะอยากฝากอะไรถึงเกษตรกรที่เลี้ยงไหมช่วงเนี้ยบางคนก็เจอทั้งสารเคมีเนาะพี่ยุเจออากาศที่ร้อนแล้วก็อาจจะเจอแบบไหมเป็นโรค
ค่ะ เป็นโรคค่ะ
อ่าฮะพี่ยุอยากให้แบบเกษตรกรแบบระวังตัวแล้วก็เตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ สำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่อยากฝากเกษตรกรก็คือเวลาเกษตรกรรับไหมอ่ะ
อืม
ไว้อ่อนไปเนี่ย
ค่ะ
ให้สังเกตก่อนนะคะว่าเอ้ยไหมในห่อเนี่ยแต่ละห่อเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
มันนอนมากหรือว่าตื่นมาก
ประเมินอ่ะอันแรกประเมินก่อนว่าหน้าตาไหมที่เราได้รับไปเป็นยังไงอ่าฮะค่ะ
ใช่ประเมินก่อน ใช่ พอเราประเมินแล้วเราคัดแยกก่อน
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
มันจะทำให้เราเนี่ยง่ายต่อการคัดแยกไหม
อืม ค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็ พยายามเลือกหม่อนให้สมวัยคุณดาว
อ่าไหมใบสาม
ใช่ค่ะ
ต้องเป็นหมอน
ต้องหม่อนที่เหมาะสมกับวัย
อ่าฮะไหมใบสามก็นับลงมาเนาะจากยอด
ค่ะ ใช่ เอาก้านสีเขียว
เอาก้านสีเขียวอ่ะก้านสีเขียวถึงตรงไหนให้ตัดตรงนั้น
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะตัดก้านสีเขียวนะคะ
อ่าฮะ ค่ะอ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเจอหม่อนอวบน้ำนิดนึงนะคะช่วงนี้ก็คือ
ค่ะ เด็ดยอดหน่อย
ฝนจะมาก็เด็ดยอดทิ้งนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าหม่อนไม่อวบก็ช่วงอากาศแห้งๆเงี้ยเราก็ไม่ต้องเด็ด
อ่าฮะค่ะโอเค ก็คือสามารถเอายอดมาเลี้ยงได้ค่ะอ่าฮะ
ใช่ใช่เราก็อยากจะเน้นให้คัดแยกไหมนะคะ
อืมคัดแยก
ตั้งแต่รับไหมเข้าบ้านไหมวัย 3แล้วก็ไหมนอนวัย4
ค่ะ ค่ะพี่ยุ
นะคะมันจะทำให้เราง่ายตอนไหมสุก
อืม
ค่ะ
แล้วจัดการพวก
ใช่
เยอะๆหมายถึงพักพวกที่เขาเหลือๆเนี่ยได้ง่ายเนาะอ่าฮะไม่ใช่แบบโอ้โหพอเป็นใบห้าแล้วต้องมานั่งเลือกหามาล่อมาอะไรเงี้ยมันก็จะ
ใช่ <laughs> ถูกต้องใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่มันจะยากค่ะเพราะว่าช่วงวัย 5งานเราเยอะด้วยคุณดาว
ยากอ่าฮะแล้วอีกอย่าง และอีกอย่างนะเดี๋ยวก็จะกลายเป็นตัวแพร่เชื้อ
อ่า ถูกใช่ค่ะใช่
โอเคก็
ค่ะ
อันนี้ก็อันที่หนึ่งก็คือให้สังเกตไหมคือเรื่องแรกเลย
สังเกตไหมก่อนใช่ค่ะ
ที่อยากให้ทุกคนสังเกตเนาะอันที่สองก็คัดแยก
ใช่ใช่ คัดแยกค่ะค่ะ
ให้ดีว่ามีไหมที่เรารับมาเป็นยังไงนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อันที่สามก็คือเรื่องใบหม่อน
ใบหม่อนใช่เหมาะสมกับวัยใช่ที่สำคัญปรับสภาพคุณดาว
ต้องเหมาะสมกับวัยอ่าฮะแล้ว อันสุดท้ายปรับสภาพ
ปรับสภาพ
พี่รู้อยากให้เน้นตรงไหน
ค่ะ คือถ้าถามว่าในช่วงนี้นะช่วงที่อากาศร้อนชื้นเนี่ย
ค่ะ อืม
อยากให้ดู เทอร์โมมิเตอร์เป็นหลักเลย
อืม
นะคะ
ค่ะ
ถามว่าเอ๊ะวันนี้จะปรับไหมก็คือตัวที่บอกก็คืออาจารย์ใหญ่เราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่คือเทอร์โมมิเตอร์เป็นตัวบอกใช่
อาจารย์ใหญ่อ่าฮะงั้นเดี๋ยวหนูไปหยิบมาก่อน
ค่ะ
ถ้าสมมุติเราอ่านงานแบบนี้พี่ยุตอนเนี้ยที่เราเห็นแล้วแหละว่าครูใหญ่เราอ่ะอุณหภูมิ33
ใช่ค่ะ อุณหภูมิ ใช่
ความชื้น74 ถ้าสมมติเห็นหน้างานแบบนี้ค่ะพี่ยุจะปรับสภาพยังไงคะ
74 ตอนนี้ความชื้นได้ละนะคะแต่อุณหภูมิเนี่ยยังสูงอยู่นะคะเราอยากให้เอาลงมาสักประมาณสัก28
ความชื้นได้ ค่ะ
29อะไรเนี่ยนะคะ
ค่ะต้องทำยังไงคะบนชั้นนี้
เราก็บนชั้นเลี้ยงเนี่ย
อือฮึ
เราจะไม่สเปรย์น้ำ
ไม่คลุมผ้าเปียกด้วย
เพราะความชื้นมันสูงใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมีการราดน้ำที่พื้นได้ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีการราดน้ำที่พื้น
แล้ว ก็สเปรย์หมอกด้านนอกแล้วก็ด้านใน
ค่ะ ก็คือตอนเนี้ยเราทำละก็คือทำสเปรย์หมอกที่ด้านนอกหลังคาแล้วก็
ใช่ ใช่ ด้านนอกด้านใน
มีการราดน้ำที่พื้นแล้วก็เปิดพัดลม
แล้วก็เป่าพัดลมเพื่อระบายความชื้นใช่
ระบายความชื้นด้วยแล้วก็เป็นเหมือนกับให้ลมมันโฟลว์
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ฮะ อันนี้ก็ใช้ครูใหญ่
ผู้ใหญ่
เป็นตัวอ่านงาน
เป็นตัวอ่านงานใช่ค่ะ
ว่าเราจะทำอะไร
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะก็มีคำถามไหมจ๊ะน้องไนท์
ค่ะ
ไม่มีคำถามเนาะก็เมื่อกี้นะพี่ยุคือลืมถามไป
อืม
ตอนดาวเข้ามาเนาะเราก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมที่หน้าตรงนี้เขาทำงานกันเป็นกลุ่ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลุ่มละ3 คนเนาะ
กลุ่มละ 3 คน
เราก็จะเห็นเจ้าหน้าที่นะคะตอนนี้มีใครมีแม่เป๊ะนะคะมีครูแคปหมูเนาะแล้วครูต้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอเขามาถึงเมื่อกี้คือตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เลี้ยงไหม
ใช่ค่ะ
ดาวจะเห็นเขาแบบมาดูไหมมีการกระจาย
ใช่ค่ะค่ะ
เมื่อกี้มีการกระจายบางทีมันหนาเนาะแม่เนาะแล้วก็
ค่ะ
เก็บตัวที่เล็กๆออกด้วย
กระจายตัว ตัวที่ไม่สมบูรณ์ออก
ก็คือเหมือนกับไม่อยากให้ทิ้งแบบทิ้งโรงเลี้ยงหมายถึงว่าเลี้ยงเสร็จไปไปไหนก็ไปแล้วก็กลับมาเลี้ยงอีกที
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
ก็สมมุติถ้าเกษตรกรแบบมีเวลาเนาะกินข้าวเสร็จอันเนี้ยพวกเรากินข้าวเสร็จกินข้าวเที่ยงเสร็จก็มาดู
อ่า ใช่
แล้วเดี๋ยวก็ออกไปเพื่อรอมาเลี้ยงฮะระหว่างนั้นเราก็มาดูจัดการไหม
ใช่ ใช่ ค่ะ
ฮะก็อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเทคนิคเนาะที่อยากแบบบอกเกษตรกรนะคะว่า มาก่อนไม่ยังไม่ถึงเวลาเลี้ยงก็เข้าถ้าสมมติมีเวลาก็เข้ามาดูก่อนกินข้าวเสร็จก่อนไปทำงานอย่างอื่นอะไรเงี้ยมาดูมาจัดการนิดนึงเนาะ
ใช่ ใช่ โดยเฉพาะไหมวัย5นะคะต้องใกล้ชิดหน่อยค่ะคุณดาว
เมื่อกี้ก็จะเห็นครู อ๋อ เห็นครูแคปกับแม่เป๊ะครูแม่เป๊ะนะคะเขย่าเนาะเขย่าเขาแบบโอ๊ยตรงนี้มันหนากระจายมันเนาะฮะ ถามนิดนึงค่ะครูเป๊ะค่ะ
เขาเรียกกับมอน
เขาเรียกอะไรนะคะ
กับหมอน
กับมอน กับยังไงคะครู
คือ ก็ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้แล้วเพราะตรงเนี้ยมันยังตัวไหมมันกินไปของมันไม่หมดเนาะเราก็ย้ายมานี่คือกลับด้านอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
เพื่อให้ไหมที่มันตรงที่มันไม่ได้กินอ่ะมันได้กินเนาะแล้วก็
ค่ะ
ไอ้ตรงที่มัน มีอยู่เนี่ยมันก็จะได้กินพอดีของมันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เป็นการกลับหมอน
ก็เป็นการทั้งกับใบหมอนกระจายตัวหนอนเนาะเพราะว่าบางทีอ่ะไอตัวแบบใบหม่อนยังเหลือเยอะเลยแต่ตัวหนอนไม่มีอ่าฮะบางทีตัวหนอนเยอะใบหม่อนไม่มีอย่างเงี้ยก็เป็นการกระจายนะคะ
ค่ะ
อันนี้วัน กะว่าจะสุกวันไหนคะเนี่ยพี่ยุ
สุกวันที่12 13
12 13 นะเดี๋ยวเราจะมาดูผ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ลอะไรนะการขายรังนะคะของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมของเรานะคะ
เจ้าที่ส่งเสริมค่ะ
ได้ข่าวว่ารุ่นที่หนึ่งนี่ได้ไปเยอะเลยพี่ยุได้ไปเท่าไหร่คะ
ได้เยอะเลยได้ 70กว่ากิโลค่ะคุณดาว
70 กว่ากิโลต่อกล่อง
ใช ต่อกล่องค่ะค่ะ
ทุกคนเปอร์เซ็นต์เปิดรังราคาพี่ยุ
ได้20กว่า20 21ค่ะค่ะ
20 21รุ่นนี้อย่าน้อยหน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเขาจะขิงกันนะคะทุกคน
ค่ะ
มีคำถามโอเคพี่ยุค่ะมีคำถาม จาก คุณแม่ปุ้ยนะคะมีคำถามจ้า ไว้ สามนอนนานไหมคะมื้อใหม่ค่ะ
อ๋อ
วัยสามอ๋อนอนนาน
ค่ะ นอนนานไหมใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
น่าจะใช่
ไหมไหมนะคะไหมนี่ก็คือเป็นไหมวัยสามเนี่ยจะนอนเร็วแล้วก็ตื่นเร็ว
อืม อ่าฮะค่ะ
นะคะค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าลงนอน เช้านี้นะคะตอนเย็นก็เริ่มตื่นแล้วค่ะ
อืม อ่าฮะ
นะคะถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูงเนี่ยอาจจะกินได้เย็น
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนอากาศเย็นก็จะกินเช้าวันรุ่งขึ้น
อ๋อก็คือณ
นะคะ ค่ะ
หน้างานของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ถ้าสมมติแบบอาจจะสงสัยถ้าสมมติเกษตรกรอาจจะเป็นรายใหม่เนาะ
ใช่ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ ให้ดูตัวไหมเป็นหลัก ใช่ ค่ะค่ะ
อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถึงเวลา
อ่า
เลี้ยงหรือยังครูถึงมันตื่นยังแบบนี้ก็ถ้าอยู่ใกล้เพื่อนๆที่เลี้ยงเก่งๆก็อาจจะขอคำแนะนำจากเพื่อนหรือ
เลี้ยงหรือยังค่ะ ใช่ อืม ก็ ถามใช่
ถ้าจะให้ดีก็อาจจะโทรหาครูส่งเสริมก็ได้เนาะอ่าฮะ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าตารางไวนิลเนี่ยนะคะตารางการเลี้ยงไหมเนี่ยที่เราทำออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะใกล้เคียง
ค่ะ ค่ะ อืม
ใกล้เคียงมากคุณดาวค่ะ
ค่ะ อ่าฮะ โอเค นะสมศักดิ์บอกว่าต้องได้กล่องละ20,000แน่เลยนะจ๊ะครูแคป <laughs> ครูแคปหมูการันตีไหมคะ20,000ไหมคะ
แคบหมู
นะสมศักดิ์คะครูแคปหมูบอกว่าได้22,000นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาจะทำได้จริงหรือเปล่านะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมถามมาได้เลยนะคะพี่ยุมีอะไรอยากฝากเกษตรกรไหมคะย้ำนิดนึง
ก็ สิ่งที่อยากจะฝากกับเกษตรกรนะคะเพราะว่า การเลี้ยงไหมเนี่ยอย่ายึดติดกับเทคนิคเก่าๆ
อ่า
เทคนิคเดิมๆนะคะบางคนเนี่ยพอ
อ่าฮะ
รุ่นที่แล้วเลี้ยงดีนะคะพอปีนี้พอเลี้ยงไม่ดีเนี่ยสู้รุ่นที่แล้วสู้ปีที่แล้วไม่ได้โอ้โหคุณดาวขนาดเดือนที่แล้วกับเดือนนี้สภาพยังต่างกัน
ยังไม่เหมือนกันเลยใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้กับวันนี้สภาพก็ต่างกันนะคะ
อ่าฮะใช่ค่ะ
สิ่งที่สำคัญเนี่ยอยากให้เกษตรกรเนี่ยดูแต่ละวันนะคะแล้วก็ปรับ
อืม
สภาพอากาศ
เขาเรียกว่าปรับไปตามหน้างานเนาะพี่ยุเนาะอ่าฮะค่ะ
ตามหน้างานแต่ละมื้อแต่ละวัน
อ่าฮะ
นะคะอย่าไปยึดติดนะคะ
อือหือโอเคค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวันนี้ไม่มีคำถามอะไรแล้วนะคะก็ขอขอบคุณพี่ยุมากเลยนะคะที่วันนี้พาเรามาชมส่งเสริมเลี้ยงไหมนะคะมาดูส่งเสริมเลี้ยงไหมนะคะแล้วก็
ค่ะ
อยากฝากถึงเกษตรกรนะคะก็อย่าลืมเนาะเรื่องการปรับสภาพเป็นสิ่งสำคัญนะคะการดูไหมเนาะการกระจายตัวการขยายพื้นที่ให้เหมาะสมกับวัยการให้ใบหม่อนที่เหมาะสมกับวัยก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะคะหรือหากใครมีคำถามนะคะมีแบบติดขัดตรงนั้นตรงนี้เราต้องทำยังไงโดยเฉพาะเกษตรกรรายใหม่นะคะก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เรากับน้องฟอร์ดเนาะเคยบอกไว้นะคะว่าสามารถสอบถามมาทาง inbox ได้เลยนะคะหรือถ้าหากแบบมีไลน์นะคะก็สามารถทักไลน์มาได้เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งหัวหน้ากลุ่มเนาะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมหรือในกลุ่มเกษตรกรของเราเองนะคะก็จะมีพี่ๆที่แบบเขาเลี้ยงเก่งๆนะคะคอยแบบให้คำปรึกษานะคะอย่างวันนี้ก็นี่เลยพี่กาญจนานี่อันนี้ก็ตัวเต็งตัวเต็งนะสมศักดิ์นี่อะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถถามรุ่นพี่นะคะที่เขาเลี้ยงเก่งๆได้นะคะ
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ พี่สมศักดิ์ สมศักดิ์ค่ะ
พี่เขามี เขาถามว่าไหมหนึ่งไหมสองจะตื่นห่างกันประมาณกี่ชั่วโมงหมายถึงไหมรุ่นหนึ่งรุ่นเดอะอะไรเมื่อกี้พี่ยุเขาจะห่างกันกี่ชั่วโมงคะ
อ๋อ ก็คือ อย่างของรุ่นเนี่ยนะคะไหมเดอะอันนี้ก็คือ
อ่าฮะ ค่ะ
จะกินเช้าเมื่อวานนี้ ค่ะแล้วก็ไหมรุ่นหนึ่ง กินเมื่อเช้านี้
ก็คือห่างกันประมาณ1 วัน
หนึ่งวันค่ะ
อ่าฮะค่ะ
แล้วก็จะมีไหมน้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยเราก็แยกมาไอ้ตัวเล็กนี่กำลังนอนนะคะพรุ่งนี้เช้าก็จะกิน
น้อง อีตัวเล็กไอตัวเล็กอ่าฮะ ก็คือจะห่างกันประมาณวันหนึ่งเอาง่ายๆอ่าฮะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะค่ะ
ก็จะห่างกันประมาณวันหนึ่งนะคะ
ประมาณหนึ่งวันแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะพยายามเลี้ยง ไหมรุ่นน้องก่อน
อ่าฮะ
เพื่อให้เขากินก่อนตลอดแล้วเขาก็จะสุกใกล้เคียงกัน
เพราะยังไงเขาตื่นทีหลังเนาะให้เขากินก่อนเขาก็จะได้แบบตามเพื่อนทันอ่าฮะ
ใช่ให้เขากินก่อน ใช่ใช่
<laughs> เขาจะได้ตามเพื่อนทันนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> วลีเด็ดของเรา <laughs> กินทีหลังแต่ตามเพื่อนให้ทันนะจ๊ะอย่างนี้นะคะโอเคค่ะก็ นี่พ่อสุริเยนบอกสุดๆครับผมสุดๆนี่คืออะไรร้อนใช่ไหมคะ <laughs> พี่สุริเยนบอกร้อนใช่ไหมอ่าฮะโอเคค่ะก็วันนี้เนาะอยากให้เกษตรกรนะคะก็เชื่อมั่นเนาะว่า จุลไหมไทยเนี่ยก็ไม่ทิ้งเกษตรกรเนาะพี่ยุเนาะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆเนี่ยก็อยากจะเอาไปส่งต่อให้เกษตรกรนะคะแล้วก็หากเกษตรกรมีปัญหา
ใช่ค่ะค่ะ
มีคำถามแก้ไขปัญหาไม่ได้หรือไม่รู้จะถามใครนะก็สามารถทักมาถามพวกเราได้เลยนะคะ พวกเรายินดีนะคะ ที่จะตอบคำถามแล้วก็หากพวกเราไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบให้นะจ๊ะก็ยังยืนยันเสมอนะคะว่าความรู้แล้วก็เทคนิคดีๆนะคะ จะนำพาพวกเรานะคะก้าวสู่ยุคทองของการเลี้ยงไหมได้อย่างมั่นคง แล้วก็ยั่งยืนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวกับพี่ยุนะคะ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่พุธหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ